เอาพี่มึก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 โอ้คันล้มคันล้มคันล้ม
นี่
อยู่ไหม
โอ้ยนาเล็ก นี่น่ะปลาเล็กหมันเหรอวะอืม อืม อืมคันนี้เอานะปลาเล็กนะปลาเล็กคันนี้ก็เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม
ตอนนี้ก็ ตีห้า กับอีก ยี่สิบหกนาทีครับท่านผู้ชม ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านครับ กลับมาพบเจอกันกับ หมึกเล็กตกปลาพาเที่ยว วันนี้น้าปลาหมึกกับน้าปลาเล็กมา ออกหมายครับผมออกหมายกับน้าปลาเล็กครั้งแรกในรอบปีนี้ ก็เดือนกุมภาแล้ว ตอนนี้น้าปลาหมึกกับน้าปลาเล็กอยู่ที่คลองส่งน้ำสุวรรณภูมิครับ หมาย เยื้องๆเฮงพาณิชย์ครับผม ก็ จะมาตกปลานิลกัน ภาพหมายครับ ต้องขออภัยทางด้านเสียงด้วยนะครับหมายนี้ก็รถจะค่อนข้างวิ่งแรง ก็มีน้าๆมาจองหมายกันเยอะแล้วครับ เดี๋ยวน้ำปลาหมึกขออนุญาตลงหมายก่อนครับผมโอ้ลงเบ็ด <laughs> ไม่ได้ออกหมายนานพูดผิดพูด นะนะครับ ก็มาดูเหยื่อที่น้าปลาหมึกใช้ในวันนี้ครับ ก็จะเป็นเหยื่อสูตรปลาถุยครับผม ของน้าชันชัยครับ เป็นลำ ลำเขียวครับลำเขียวผสมกับขนมปังเขียวของน้าชันชัย ก็เหยื่อน้าปลาหมึกผสมมาจากบ้านแล้วครับ ผสมกันมาแล้ว ก็ ประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมา ใส่กะทิครับผมกะทิเป็นกะทิยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับท่านผู้ชมเพื่อ เพื่อให้เพิ่มความหอมปลานิลจะชอบครับชอบเหยื่อสดๆ แล้วก็รีเวทขนาดสามเซนครับ ตาเบ็ดวันนี้ใช้เป็นทรงอิสมะนะครับอิสมะแดง เบอร์ห้า เกี่ยวเม็ดโฟมครับเกี่ยวเม็ดโฟมเล็กๆไปครับไปลงคันกันวันนี้จะใช้คันแปดฟุตทั้งหมดห้าคันพอครับ ยุทธศาสตร์ของน้าปลาหมึกวันนี้ก็คือสองฝั่ง สองฝั่งเป็นป่าผักตบ สองฝั่งเป็นป่าผักตบนะครับ ยังไม่สว่างเราเลยมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แต่ว่า มาคิดว่ามันจะดีแหละ ตามลุ้นตามเชียร์ครับผมเล็กตกปลาพาเที่ยวมาพร้อมแล้วครับนาน่า กับเหยื่อหน้าปลาหมึกกระทะห้าง <laughs> เป็นจังไดแล้วนี่ หาขั้น จัดไปครับหอมๆคุณกรุนจากมือหน้าปลาหมึกโดยเฉพาะครับปรุงเพื่อน้องปลาคลองส่งน้ำในมือนี้ นี่ จวดจวดจวดบอจวดบอจวดบอน้องปลาน้องปลา โอ้เมียนประเมียนประเมียนคึกเมียนไกร เมียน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 มามามาเยอะมาเยอะมาเยอะสาธุ เรียบร้อยครับนาน่า เรียบร้อยครับท่านผู้ชมลงคันเสร็จครับ หกโมงไปอีกสามสิบนาทีพอดีเป๊ะเลย ตามลุ้นตามเชียร์กันครับ เป็นห้าคันมาดูว่าเหยื่อน้ำปลาหมึกจัดมาวันนี้กับเหยื่อกระทะห้างน้ำปลาหมึกจะเป็นยังไงครับตามลุ้นตามเชียร์ครับ เอาเร็วเอาเร็ว
คันคันคันเอาไหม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 
มาแล้วครับผมเอาเรื่องครับ
แรกแต้มแรก
มาได้ยืดมาได้ยืดมาได้
มายังมายัง
โอ้มาแล้วมาแล้ว โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ เล็กโอ้ โอ้ยิงใช้งานครับผม
โอ้โอ้โอ้วิ่งวิ่ง
ใส่ใส่
โอ้
มาแล้ว
โอ้
นี่นะปลาเล็ก
โอ้ โอ้
โอ้โอ้โอ้ ใส่พอได้อยู่ครับผม ใส่พอได้ครับพี่น้องนี่ไปมันมัน คันนี้คันนี้ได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 ้ กดแล้ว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 คันเดียวคันเดียว
ดึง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  เอาสิเอาสิเร็ว
อืม ทันคนเนาะ ทันครับ โอ้จุดขั้นเก่าพี่น้อง
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ้นินไซสวยมาอีกแล้วนินไซสวยครับผม
สวยอีหลีสวยอีหลี
หมานขั้นเก่าอีกแล้ว
<laughs> คันเก่าคันเก่าคันหมาน
อืม ครับนะนะกินข้าวกันครับสองโมงครึ่งแล้ว ส่งเหยื่อชุดที่สามลงไปแล้วครับมาข้าวกองทัพเราต้องเดินด้วยท้อง จัดไป
อุ้ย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 เร็ว
ไม่อยู่
สายย้อนสายย้อนเลย
เหรอ
งั้นคันที่สองคันที่สอง
แล้ว โอ้ตะเพียนใส่งามครับพี่น้อง
ปอด
ตะเพียนใส่งามอยู่ครับนี่ มาแล้วมาแล้วตะเพียนใส่งามงามพี่น้องผม
พี่มึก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  คันที่สอง
ปลากินมาละ โอ้ หน้าปลาเล็กจัดนะครับผมคุณ เป็นยังไงเนาะ กำลังครับเอา ยามากินครับผม หน้าปลาเล็กเข้าจัดแล้วคุณคุณโอ้โอ้ตะเพียนอีกแล้วครับตะเพียนใส่งาม ปาดหน้าปลาเล็กคือ ฝีมือถัวคุณน่ะ โอ้ หน้าปลาเล็กกระตกปลาเปลี่ยนเด้อครับพี่น้องคุณ ไปส้มเตรียมต่อไปครับครับอยากเรียกบ่
เอาพี่มึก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 โอ้คันลบคันลบคันลบ
อุ้ยอุ้ย โอ้
อยู่ไหม
คันโกงเลยนะเล็กเร็วเร็ว
คันโก่งเลย
อืม นู่นนู่นปักปักปัก เดี๋ยวหมุนตัวนี่ ว้าย อื น้าปลาเล็ก โอ้นะนะ ไซส์สวยเลยครับตัวนี้ นานๆมาทีจะมีไซส์สวยให้ได้ชม
คางเหลืองเลยนะ
โอ้ คันนี่พุ่งปูดเลย โอ้โหเห็นไหมครับเมื่อกี้นี่ นี่เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว สวยมากสวยงาม ผม อืม
เอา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 ยกเองยกเอง
อืมอืมอืมโอ้ น้าปลาเล็กน้าปลาเล็ก น้าปลาเล็กเร็ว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 ระวังลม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  โอ้ รุดแล้ว โอ้ยรุดจ่อยครับพี่น้อง ฮะ อืม อืมอืมอืม มาไปเดี๋ยวเดี๋ยว อืมอืม นี่น่ะปลาเล็กหมันเหรอวะอืมอืมอืม อืม
นี่
อืมคันนี้เอานะปลาเล็กนะปลาเล็กคันนี้ก็เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม โอ้โห มาแล้วมาสองขั้นตอนนะครับผม อยู่วะ ไหนโอ้ สองขั้นตอนเลยครับผมพี่น้องนี่ น่าปลาเล็กคือหมานดูวะเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ เดี๋ยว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  ปลาหน้าปลาเล็กเฮา อุ้ยครบแล้วครบแล้ว
พี่มึกพี่มึก อยู่ไหมนะ อยู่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  ระวังลื่น อยู่เปล่า
นะ ว่าแล้ว อ้าว
โอ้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 
ใช้งามอีกแล้วครับท่านผู้ชม
โอ้
นี่
ยังสวย
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบสี่นาฬิกาตรงแล้วครับ วันนี้คนเยอะมากครับผมคลองส่งน้ำคนเยอะ ปลาก็ค่อนข้างที่จะกินห่างมาก บางเจ้าก็ไม่ได้ก็ย้ายไปกันเยอะแล้วนะครับแต่ทางประตูน้ำ ก็น่าจะเหมือนกัน กินห่างแต่เราก็ถือว่าเราไม่แห้ว วันนี้ก็ถือว่าได้กับข้าวครับผมได้กับข้าวกับ คัดไซส์เลยครับตะเพียนก็ไซส์งามปลานิลก็ไซส์พอได้ครับกับข้าวด้วยครับไม่มีลูกเกิดสักตัวเลย ก็สำหรับท่านไหนที่สนใจอยากมานะครับน้าปลาหมึกก็จะปักหมุดให้นะครับไว้ที่คอมเมนต์คอมเมนต์แรกนะครับ แล้วก็สูตรเหยื่อก็จะลืมชมกันในคลิปครับผม แล้วก็มีอะไรก็คอมเมนต์มาสอบถามมาทักทายพูดคุยกันได้ครับผม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยครับเดี๋ยวน้าปลาหมึกจะมาสรุปแต้มให้ได้ชมครับ ก็ได้กับข้าวแล้ววันนี้สวยงาม ดูซิมันจะจวดไหม กับเหยื่อน้าปลาหมึกวันนี้โอ้น่ะ อุ้ยพอได้กับเขาอยู่เลยครับ คุณอ่ะมีจะใส่งามๆเลย มีจะใส่สวยๆเลยครับท่านผู้ชม นี่ เดี๋ยวเราขึ้นไปถ่ายรูป ปลาน้องปลากันข้างบนดีกว่า
แทมแทมแทม มา
ก็เป็นปลานิลสี่แต้มปลาตะเพียนสี่แต้มครับผม ก็มีไซส์มีแต่ไซส์งามๆครับ เหมือนคัดไซส์วันนี้ไม่มีลูกเกิดเลยครับท่านผู้ชม ก็ ขออภัยทางด้านเสียงด้วยครับหมายนี้ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้าปลาหมึกกับน้าปลาเล็กด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมเก็บขยะด้วยนะครับผมหมายนี้ขยะเยอะมากครับน้าปลาหมึกคงเก็บให้ไม่ไหวแต่ของน้าปลาหมึก กับน้าปลาเล็กที่เอามาวันนี้ก็คือเก็บกลับหมดนะครับ ไม่ทิ้งไว้นะครับทิ้งไว้แต่ความทรงจำดีๆและก็ความหมานนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการรับชมครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ก็เก็บคันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับจะกลับแล้วนะครับท่านผู้ชม น้าก็ยังเหลือเยอะอยู่ครับนี่ขนาดไปกันบ้างแล้วนะครับบางส่วน เราส่งน้ำหมาย มหาชนหมายแห่งความสนุก รวมทุกรสครบทุกรสชาติครับผมที่นี่คลองส่งน้ำสุวรรณภูมิ สมุทรปราการ ขอบคุณครับ